สวัสดีค่ะ แป้งนะคะสำหรับวิดีโอนี้จะมาพูดถึงขั้นตอนการสมัคร Etsy โดยใช้ Ping Pong Payment แทน Payoneer ในการเชื่อมรับเงิน อ่ะ หลายๆ คนน่าจะมีคำถามว่า แล้วเราจะใช้ Ping Pong Payment มันใช้ได้จริงๆหรอ ก็คือแป้งก็ลองแล้วเนาะ ในการเชื่อมแล้วก็ทำได้ อ่ะ ก็คือ เหตุผลที่ลองก็คือจริงๆ ก็คุยกับทางปิงปองนี่แหละ แล้วก็จริงๆ แล้วหลายๆ ประเทศอย่างเช่นเวียดนาม อินเดีย เกาหลี อะไรพวกเนี้ยเขาใช้ปิงปองในการเชื่อมรับเงินกับ Etsy ลักษณะนี้มากันตั้งนานแล้ว แต่ว่าที่ผ่านๆมาเขาแบบว่าอาจจะยังไม่ได้แบบ มั่นใจมากนัก เพราะว่ามันมีชื่อออกมาว่า เนี่ยเขาปิดรับคนไทยอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เลยเอาเป็นว่าแป้งลองสมัครละ2 Account ทำทั้งสองรอบเพื่อให้เช็คดูว่า เออ มันสามารถทำได้จริงๆ อะไรเงี้ย ก็เพิ่มมา2 Account ไม่รู้จะทำยังไงต่อกับมันเนาะ อ่ะ ก็จะไปพยายามไปเร็วๆ ในส่วนของการสมัครเนาะ ก็ etsy.com sign in register ใส่ข้อมูลให้เรียบร้อย register แล้วก็ไป confirm account นะคะ หลังจากที่แบบ register พวกนี้แล้ว เสร็จก็ไปที่ sell on Etsy มุมจากมุมขวาบน อ่ะ แล้วก็ get start ไปเรื่อยๆค่ะ กดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ อันนี้เขาถามว่าอะไรพาคุณมา Etsy อย่างของแป้งก็เลือกไปว่า ฉันอยากจะขยายธุรกิจอะไรเงี้ยนะคะ อยากจะข้าม question ไปเลยก็ได้เหมือนกัน อ่ะ ก็ต้องการอะไรเงี้ยก็ติ๊กไป อ่ะ สุดท้ายมา start your shop สักที มาเริ่มร้านของคุณนะคะ ก็ขั้นตอนต่างๆ ก็จะประมาณนี้ค่ะ อันนี้คือสิ่งที่แป้งเลือกนะ ก็คือ ภาษาอังกฤษ ประเทศที่ช็อปอยู่ shop country ก็คือแป้งอยู่ประเทศไทยอ่ะ ก็เลือกประเทศไทยไปค่ะ ส่วน currency ก็คือรู้สึกว่ามันง่ายดายอ่ะ มันง่ายกับการที่เราขาย USD ดอลลาร์อยู่แล้ว เราก็กดไปเลือกไปว่า US ดอลลาร์แล้วก็ continue ไปค่ะ ก็ตั้งชื่อเนาะเขาก็มีวิธีการว่าตั้งชื่อต้องตั้งชื่อยังไงตรงนี้นะคะ เสร็จต่อไป Stock your shop อันนี้คือเราจะต้องเตรียมสินค้าชิ้นแรกเพื่อที่จะลงไปในเว็บไซต์ อ่ะ อันนี้ก็พยายามดูอะไรให้มัน เป็นเหตุเป็นผลน่ะ ดูบอกว่า make sense อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อย่างถ้าง่ายสุดก็อาจจะเป็นแบบว่าพวก digital file อะไรเงี้ย ไม่ใช่ว่าเราจะขายตัวเองนะ ถ่ายรูปแชะๆถ่ายลงไปไม่เอาไม่โอเคนะคะ อันนี้ก็ไปหาข้อมูลกันต่อเนาะในส่วนนี้งั้นเดี๋ยวจะยาว อ่ะ ตรงนี้ถ้าพอทำเสร็จปุ๊บ มันก็สรุปมาว่าเรียบร้อยละ ได้1 listing แป้งปิดรูปเอาไว้ จะลงต่อไหมหรือจะ do it later ก็บอกว่าไปทำทีหลังนะคะ ยังไม่ต้องรีบลง คือต้องบอกว่าช่วงแรก ๆ ของการลงงานช่วงแบบ Account ใหม่ๆ มากๆอ่ะ อย่าเพิ่งรีบอัดลงงานนะ เพราะว่าพอเราได้ Account มาใหม่แล้วเราบอกว่า เห่อ ลงไปเยอะๆ อะไรอย่างเงี้ยแบบอะไรมากๆ บางที Etsy มันจะเริ่มสงสัย ระบบมันสงสัยว่าเราเป็นบอทหรือเปล่า และเราก็จะถูกมีโอกาสถูกแบนได้นะคะ เอา Account คืนยากด้วย อ่ะ พอลงงานชิ้นแรกเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะมาหน้านี้ละว่า คุณจะได้รับเงินยังไง เนี่ยก็ bank locate อยู่ที่ไหน ก็เลือกไปว่าที่อเมริกา อันนี้แป้งไม่แน่ใจว่าในกรณีของที่เราทำ Etsy Payment ที่มันเชื่อมกับตัวของ Payoneer ตรงนี้เราเลือกประเทศไทยหรือเปล่า มาถึงให้เชื่อมแบบนั้นนะ อันนี้แป้งเลือกเป็น US United States อเมริกาค่ะ เราที่เหลือก็คือกรอกตามมันเลยว่าของเราเป็นบุคคลนะ individual แล้วก็เขาขอข้อมูลเพิ่มเติม อยู่ประเทศไหน ที่เราอาศัยอยู่แป้งก็ตอบตามตรงเลยเนี่ย อยู่ประเทศไทย แล้วก็ชื่อที่อยู่ไม่ใช่ ชื่อนามสกุล วันเกิด แล้วก็ที่อยู่ใช่ ตรงนี้เขาไม่ถามว่าช่วง 6 เดือนถึง 10 ปีที่ผ่านมาไปประเทศเหล่านี้ไหม ก็ไม่ได้ไปเนาะ เสร็จแล้วสุดท้ายก็มา connect ตรงนี้เนี่ยแหละค่ะ ถ้าเกิดว่าเราเลือกของแบบไทยอ่ะตั้งแต่ตอนแรกอ่ะ เข้าใจว่าตรงนี้มันน่าจะเป็น Payoneer นะ แต่แป้งเลือกตามที่บอกไปตามลำดับที่บอกไปอะค่ะ มันก็มาหน้านี้ก็ continue ไป อันนี้แป้งเลือก manual เนาะเพราะว่าอันบนน่ะเข้าใจว่าคือบางทีเรามี account เนาะ account ของธนาคารอะไร เราสามารถที่จะล็อกอินเข้าไปได้ประมาณนั้น ก็คิดว่าไม่น่าเหมาะกับเรา ก็เลยมาเลือกอันล่างสุดเพราะว่าเราจะมีพวก routing number ให้ ได้มาจากไอตัวของ Ping Pong อ่ะ ก็ต้องมากรอก routing number แล้วก็ account number เอามาจากไหน ล็อกอินที่ตัว Ping Pong นะคะ เสร็จแล้วก็กด get receive account ตัวนี้ แล้วก็มันก็จะได้มาเนี่ยว่า account type ชนิดของ account เป็น เห็นไหม bank location อเมริกา อย่างที่ตอนแรกบอก account type เป็น checking routing number เราก็ copy มา account number ก็ copy มา routing number account number confirm account number อันนี้ก็เลขเดียวกัน 2 ตัวนะ บางคนถามว่าอันที่ 2 จะใส่อะไรคะอ่ะก็อันเดียวกันนะคะ แค่ confirm เฉยๆ ว่าเราใส่ถูกต้อง enter your name แล้วก็ checking account อ่ะก็คือมันมีอยู่ข้อมูลอยู่ทั้งหมดในที่หน้าเมื่อกี้ให้ดูนะ ประเด็นคือว่าตรงเนี้ย ลองดูแล้วกันนะว่าจะไปตั้งชื่อ account ใน Ping Pong หรือเปล่า วิธีตั้งชื่อใน account เนี่ย ก็มีอยู่ในวิธีการสมัครเดี๋ยว แต่ว่าเดี๋ยวตอนท้ายเพิ่มด้วยแล้วกันนะคะ เดี๋ยวจะมีพูดถึง ก็ใส่ชื่อไป คือตรงนี้เขาบอกว่าชื่อเนี่ย ให้มัน match กับชื่อที่มันอยู่บน your account เพื่อที่จะ verify ว่า account เนี้ยมันแบบว่ามันโอเค มันถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะ เมื่อทำขั้นตอนเรื่องของการกรอกธนาคารเสร็จเรียบร้อย มันก็จะบอกว่าเดี๋ยวเขาจะมีการ deposit ส่งเงินมา 0.01 เหรียญเพื่อที่จะ verify และสิ่งที่เขาต้องการก็คือรหัส 3 ตัวตรงเนี้ย อ่ะ ให้เอามาใส่เขา นะคะ เนี่ยมันก็บอกว่ามันจะส่งไปประมาณ 3-5 วันก็อาจจะช้าเร็วกว่านี้หน่อยอะไรเงี้ย คือของแป้งอะสมัคร Etsy ตอนกลางคืน ตอนเช้าตื่นมาคือมันได้รหัสมาเรียบร้อยแล้วเป็นรูปแบบนี้ แป้งใช้ในมือถือในการเข้าเนาะ มันจะขึ้นมาเลยว่าเป็น Etsy เข้ามา 0.01 แล้วเราก็จะเอารหัสตรงนี้ค่ะ ของแป้งกรณีของแป้งมันเป็น ESM เนาะของคนอื่นอาจจะเป็นอย่างอื่น แล้วก็ตัวเนี้ยเอามาใส่กรอกเข้าไปว่ะ ESM แล้วก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ อ่ะ ตรงนี้เขาจะบอกว่าไอ้ account ของคุณเนี่ย bank account ของคุณอ่ะ มัน connect กับตัวนี้ละเรียบร้อยนะคะ ไปต่อ เราก็ถามต่อว่าจะรับเงินบ่อยขนาดไหนทุกวันไหม หรือว่าทุกอาทิตย์ หรือว่าทุก2อาทิตย์ หรือว่าทุกเดือนก็แล้วแต่เราเลือกเลยนะคะ ใครอันนี้ก็คือจบแล้วแหละเรื่องการสมัคร แต่ว่าสำหรับบางคนยังต้องการเอาให้จบก็ต่อมานะคะ ก็หลังจากนี้ก็ set up billing เขาก็จะให้กรอกในส่วนของ credit card ใครไม่มี credit card ก็ลองไปหาบัตรอะไรก็ตามที่มันมีตัว CCV คือเลขหลังบัตร 3 ตัวนั่นเองนะคะ อาจจะเป็นตัวของ KBank บัตร KBank แบบเดบิตของ KBank ออนไลน์ แต่ว่าน่าจะต้องขอผ่านทางแอปพลิเคชัน แต่ของ True Money แป้งไม่แน่ใจว่ามันมีให้ส่วนนี้หรือเปล่า ก็ต้องไปลองเช็คดูนะคะสำหรับคนที่ไม่มี credit card อ่ะ อันนี้คือเป็นการเหมือนกับว่ามี2 two step verification เพื่อแบบว่าให้ account safety มากขึ้นเผื่อกรณีมีใครที่แอบอยากจะแบบเข้ามาใน account ขโมย account เราอะไรอย่างเงี้ยเผื่อจะช่วยได้เขาบอกว่าคือเผื่อ อ่ะเสร็จแล้วก็จบละมาที่ Shop Manager ต่อ ตรงเนี้ยมันจะมี alert ตรงนี้อยู่ค่ะ ในส่วนของ Finance พอเราเข้าไปก็จะพบว่าเขาบอกว่าให้เรา verify your identity ด้วยนะ โดยใช้บัตรประชาชนของเรานั่นเอง ก็เข้าไป อันแรกคือกรณีที่คุณมีการเปลี่ยนชื่อเกิดขึ้น เช่น การแต่งงาน การหย่าอะไรเงี้ยนะคะ อันที่สองคือไม่เคยมีการเปลี่ยนมาก่อน อันที่สามคือมีการเปลี่ยนแบบเลข tax ID อะไรเงี้ยนะคะ อย่างเดียว ก็ใส่เข้าไปชื่อนามสกุล ในตรงเนี้ยเขาบอกว่า คือ VAT ID ตรงเนี้ยให้เราเริ่มต้นด้วยรหัสประเทศ อย่างประเทศไทยก็คือย่อมาจากย่อตัวย่อคือเป็น TH แป้งก็จะเขียนเป็น TH แล้วก็ตามด้วยรหัสบัตรประชาชน 13 หลักรหัสนะคะแล้วก็ติ๊ก ติ๊กเสร็จจบ save แล้วก็อัปโหลด document ให้เรียบร้อย อัปโหลด document ในรูปนี้ แล้วก็ บุคคล แล้วก็เนี่ย ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ใส่ชื่อที่อยู่อะไรให้เรียบร้อย submit to Etsy นะคะ แล้วก็ได้มาละ1ร้านจบ อ่ะ ใช้กับเว็บไหนได้อีกไหมนะคะ ก็อย่างอันนี้เป็นตัวอย่างของ Redbubble มันก็จะขอเป็น routing number bank account number account holder's name เนี่ย แล้วก็ account type คุ้นไหม ลองไปเปิดกลับไปดูหน้าของ account ของเราเนาะ มันก็จะมีแบบว่า account type checking routing number account number อะไรเงี้ย แล้วก็พวกนี้เนี่ยแหละมากรอก คือถ้าเกิดว่าเว็บไหนที่มันมีลักษณะเนี้ย ก็เข้าใจว่าส่วนใหญ่จะทำได้เนาะ ตัวอย่างเช่น อย่าง Etsy เมื่อกี้ อันนี้คือ Redbubble แล้วก็ Amazon Merch อะไรอย่างเงี้ย ถ้า Amazon Merch ได้ KDP ก็น่าจะได้ด้วยไหมอะไรเงี้ย ก็น่าจะคล้ายๆกัน ไม่ได้เข้าไปนานมากแล้ว ส่วนเว็บอื่นๆ อย่างเช่น Shutterstock เขาจะมีระบุเลยว่า ให้ติ๊กเลือกระหว่าง Payoneer PayPal แล้วก็ Skrill อย่าง TeePublic เขาจะมีให้ติ๊กเลือกเลยระหว่าง PayPal กับ Payoneer อย่างเงี้ยมันก็จะ fix มากๆเลย มันก็จะใช้ตัว Ping Pong ในการรับเงินไม่ได้นะคะ อ่ะ อันนี้เป็นกรณีที่ อยากจะระบุชื่อ Account รับเงินอันนั้นเนาะ เพราะว่าตรงนี้เขาจะบอกว่า Account Holder Name ถ้าเรามีกดตรงนี้ขึ้นมา อันนี้มีพูดถึงอยู่ในตัวของวิดีโอที่วิธีการสมัคร Account นะคะ เขาจะบอกว่าในกรณีบางเว็บไซต์เนี่ย เขาจะมีขอแบบเขาจะมีแบบเหมือนกับว่า fix เลยว่า เงินที่เขาจะโอนเข้าไปอ่ะควรจะต้องเป็นชื่อเดียวกับ ชื่อ Account ของอันนั้น คือให้มัน match กันอ่ะ สิ่งที่เราทำก็คือไปที่ apply for a welcome letter นะคะ แล้วก็กรอกเข้าไปชื่อให้มันตรงกัน อีเมลอะไรต่างๆ ให้เรียบร้อย และเมื่อส่งไปแล้วเราก็จะได้รับอีเมลกลับมาว่า เออ อีตัว account เนี่ย มันเป็น seller name อะไร อีเมลอะไร address อะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นข้อมูลอันเสร็จจบเรียบร้อย อ่ะ ก็หวังว่า ทุกคนจะสมัคร Etsy กันได้เนาะ ผ่านไปได้เรียบร้อยแบบไม่โดนแบนกันนะคะ แล้วก็ประสบความสำเร็จในธุรกิจในเว็บไซต์นี้กันทุกคนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามกัน สวัสดีค่ะ